นะครับมาดูกันว่าตอนนี้ขุดเสร็จแล้วครับ จะขึ้นไม่ขึ้นครับ รอชมกันครับ ต้องออกให้พร้อมกันนะครับถ้าออกไม่พร้อมกันนี่ไม่ขึ้นแน่นอนปึ๊บ เริ่มแล้วครับนี่ครับ แจ๋ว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  โอเคครับผม ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็อ้อยก็จะเต็มลำนะครับ เป็นเที่ยวสุดท้ายครับของวันนี้ครับ วันนี้ก็ ออกไปก็ สี่คันรถครับ พ่วงสองครับแล้วก็สิบล้ออีกสองครับวันนี้ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับ ฝากกดไลค์ครับฝากกดแชร์ครับกับให้ช่อง Surin Farm พาทัวร์นะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้โหซิ่งครับซิ่งซิ่งซิ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อูปอทองดาวรถตัดอ้อยเด้อ